เสร็จแล้วนะคะ อาหารบ้านๆนะคะ สไตล์หญิงไทยในออสเตรเลียนะคะ วันนี้ก็จะกินอะไรที่แบบทำเร็วนะคะ เสร็จเร็วกินเร็วนะคะ วันนี้ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ ที่เรานึ่งจากหม้อหุงข้าวนะคะ บอกเลยว่านุ่มมากๆนะคะ แล้วก็เม็ดนะคะ เม็ดแบบว่าสุกทั่วถึงกันนะคะ ทุกเม็ดเลยนะคะ ไม่มีเม็ดไหนที่ไม่สุกนะทุกคน ขนาดว่าเราไม่ได้ใช้ซึงในการนึ่งข้าวนะคะ แบบว่าสุกทั่วถึงกัน แล้วก็ได้ข้าวที่นุ่มแล้วก็นิ่มมากๆค่ะ แล้วก็ข้าวไม่ติดมือนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ติดมือด้วยนะคะ ดีมากนะคะ แล้ววันนี้เราจะกินกับอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหมูปิ้งนะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ อันนี้ใส่น้ำปลาใส่พริกผงลงไปนะคะ ให้มันมีความเผ็ดจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะคะ ส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อาหารในต่างแดนก็สิมีส่ำนี่แหละนะคะก็กินประมาณนี้ล่ะนะคะกะเบิ่งนะคะว่า อันประเทศใดเนาะประเทศใดบางประเทศมันหาซื้ออันหวดนึ่งข้าวบ่มีนะคะ มันหายากเนาะบางคนอยู่นอกเมืองเนี่ยเสียค่ะ ร้านเอเชียช็อปร้านขายอาหารไทย หรือว่าร้านขายของชำร่วยหรือว่าขายของแบบของใช้ของในไทยจังซี้เนาะพวกซึงพวกหวด พวกหม้อนึ่งอิหยังจั่งซี้ค่ะ หาบ่ได้เราก็บ่ต้องไป worry นะคะใช้วิธีนี้เลยค่ะ หม้อหุงข้าวบ้านเรานี่ล่ะค่ะนึ่งข้าวเหนียวกับหม้อหุงข้าวมัน work ที่สุดเลยนะคะ อันอยู่บ้านนี่มีนะคะ อยู่ที่บ้านเนี่ยใช้ มีทั้งหม้อนึ่ง มีทั้งซึง มีทั้งหวด มีทุกอย่างนะคะ แต่ว่าไม่ใช้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากินคนเดียวค่ะ อยู่ที่บ้านคือสามีไม่กินด้วยนะคะ สามีไม่กินข้าวเหนียวเลยค่ะ นางไม่เอาเลย no no เลย no way เลยบอกว่าไม่มีทางกินเลยนะคะ กินแต่ข้าวสวย ข้าวเหนียวก็คือดิฉันกินอยู่คนเดียวนะคะ ในบ้านก็เลยแบบไม่ได้นึ่งเยอะนะคะ นึ่งแต่ละทีก็คือนึ่งนิดเดียวนะคะ แล้วก็กินคนเดียวเนี่ย กินกระติบเดียวนี่แหละอันนี้กระติบนึงก็กินได้สองมื้อเพราะนั้นเนี่ยกินคนเดียวมื้อเดียวบ่หมดดอกนะคะก็เอาไว้มาอุ่นใส่ไมโครเวฟกินได้อีกสองมื้อเลยนะคะ มื้อสองมื้อกินได้กินผู้เดียวเนาะมันก็หลายเติบอยู่เด้เนี่ยค่ะหลายเติบเนาะกระติบน้อยๆนี่กระติบน้อยผ่าแม่นี่แหละกินผู้เดียวแล้วก็อันผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องไปซีเรียสค่ะใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะใช้วิธีอันนึ่งข้าวกับหม้อหุงข้าวนี่ล่ะใช้เวลาบ่โดนเลย ประมาณ 20 นาทีก็ได้กินแล้ว แล้วก็ข้าวแบบนิ่มอีหลีค่ะ นิ่มนะนี่ให้เบิ่งคักๆนะ นิ่มแล้วก็นุ่มมากนะคะข้าวนิ่มแล้วก็สุกเด้อมันสุกเด้อบ่แม่นว่ามันบ่สุกเด้มันสุกดีคักคักเด้นี่ สุกทั่วถึงทุกเม็ดเลยอนูทุกอณูผิวเลยนี่ นิ่มดีคักนะคะ นิ่มดีคัก ต้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ บ้านนี้มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างละ แต่ว่ามักใช้วิธีนี้ค่ะ ชอบใช้วิธีกินกับนึ่งข้าวเหนียวกับหม้อหุงข้าวนี่แหละสะดวกสุดแล้วนะคะ บางเที่ยก็นึ่งใส่ไมโครเวฟก็ได้ค่ะ มันก็จะมีหลายวิธีเนาะ สำหรับคนไทยในต่างแดนที่หาอุปกรณ์ลำบากนะคะ มันก็จะมีบางเที่ยก็ขี้คร้านนึ่งในหม้อหุงข้าวกับนึ่งในไมโครเวฟก็มีคือกันค่ะ ก็กินได้คือกันนะคะ ก็สุกก็แซ่บคือกันนะคะ ก็เหนียวดีคือกันค่ะ กินได้จั่งซี้แหละ แซ่บๆ นะคะ อันนี้เป็นมาแชร์ให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับการนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ทำง่ายๆ นะคะ สไตล์หญิงไทยในออสเตรเลียค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ